ยังไงสหรัฐเนี่ยก็เป็นประเทศบริโภคเขาไม่ใช่ประเทศผลิตนะครับ ยังไงก็ต้องนำเข้าอยู่แล้วมากกว่าส่งออกไตรมาสหนึ่งนี่โตได้ดีนะครับ ถ้าดูตัวเลขของ Bank ชาติการบริโภคการลงทุนต่างๆเองก็เริ่มกลับมา สงครามการค้ามักนำไปสู่อะไรครับ สงครามค่าเงิน
Basically, you basically get them to basically invest for you in different asset classes, whether it's Europe, whether it's U S, whether it's China, whether it's alternatives, whether it's cover call option funds, you name it. These are all packaged into all these funds. There are very, very clever people out there, clever than me, and they can basically give you these kind of products out there. So those are the key takeaways twenty-five. Traditionally, right, people talk about income in two major sources: equity income, which is dividend yield, and fixed income, right? Now, I want to introduce this idea of options call strategy. Basically, cover call options is an additional way of making income in your portfolio, even though you take equity risk. In my mind, gold is a very interesting asset class that you need to put in portfolio. If you can, buy at two thousand seven hundred U S dollars per ounce, because there is one big thing in Chinese they call the big cycle, P B O C, China.
สี่ธีมลงทุนที่เรามองละกัน Eastspring A Love ตลาดเอเชียเนี่ยแน่นอนยังไงทรัมป์ก็จะทำให้มันมีเรื่องกลับไปกลับมานี่แหละ ยู เอส Blue Chip ซึ่งลงทุนเน้นหุ้นสหรัฐ G Income ตราสารหนี้ Healthcare จะไม่แกว่งตัวเท่ากับหุ้นที่เป็น tech มากเกินไป Global Quality Growth พื้นฐานดีลงทุนในหุ้นทั่วโลก กองทุนแรกที่เราคิดว่ามี track record ที่น่าสนใจ ก็จะเลือกมา หกสิบถึงเก้าสิบ บริษัท โดยใช้ตัว bottom up เลือกจากพื้นฐานเป็นหลัก ประสบการณ์ผู้จัดการกองทุนก็ สามสิบสอง ปีกับเวลลิงตัน ในเรื่องของตัว Blue Chip เอง ซึ่งก็เราเสนอ สอง choice ที่เป็นหุ้นทั่วโลก แล้วก็หุ้น Blue Chip ที่เน้นในสหรัฐ ก็เน้นในเรื่อง bottom up แล้วก็เป็น defensive style นะครับ แล้วก็ผู้จัดการกองทุนจะมีการปรับพอร์ตให้เหมาะสมตลอดเวลา
จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่คุณทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเนาะคุณทรัมป์มาคนก็บอกว่าเศรษฐกิจน่าจะดี แต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มออกมาที่จะผิดคาดไปบ้างแล้ว Russell สองพัน เองก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการกระจายพอร์ต เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันขึ้นมาแรงในช่วงก่อนหน้านี้มาตลอด Price Ratio เองเนี่ย Russell สองพัน ก็ตามตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่พอสมควร เวลาลงแน่นอนแหละ ความพยายามของเขาคือพยายามลดความเสี่ยงสถิติย้อนหลังแล้วเนี่ยเวลาที่ตลาดลงแรงๆเนี่ยเขามักจะลงน้อยกว่า คิว เอส พี นะครับ Quality ในเรื่องของปัจจัยเชิงคุณภาพเนี่ยก็ไปดูในเรื่องของ Fundamental Stability ก็ดูในเรื่องของ Cash Flow เหมือนกันว่าเออมีความ stable หรือเปล่า Reasonable Price นะครับหรือว่าราคาที่มันสมเหตุสมผล
เงินลงทุนจะแบ่งเป็น สอง ส่วนครับ ซ้ายมือ underlying equity เลือกหุ้นที่ดีมาแล้ว ฉะนั้นโอกาสที่จะ outperform ได้สูงนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ย call option รายรับจากค่าพรีเมียม กองทุนเนี่ยนำมาจ่ายรายเดือนให้กับผู้ถือหน่วยลงทุน ย้อนหลังให้ดูว่ากองทุนเนี้ยสามารถส่งผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนได้เนี่ย ปรากฏว่าเขาจ่ายได้จริงๆ คือ เก้าจุดสาม ตัวกองต้นแบบจริงๆ ก็คือกอง เจ อี พี ไอ ในตลาดอเมริกานะครับ ซึ่งเป็น Active อี ที เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก